แม่ทัพภาคที่2ยังไม่ได้พบบิ๊กดุลย้ำจุดยืนไม่เล่นการเมืองเผยมี3เก้าอี้รอรับที่ปรึกษาผบ.ทบ.สมช.สถาบันปกเกล้า พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ให้สัมภาษณ์ระหว่างร่วมพิธีสดุดีทหารกล้าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะว่าตนยังไม่ได้พบพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหาร 26 จปร. 37 ซึ่งทางรมช.กลาโหมยังไม่ได้ชวนให้มาเป็นที่ปรึกษาแต่อย่างใดแต่ถ้าหากเชิญมาตนก็ขอปฏิเสธเพราะจะไม่ยุ่งทางการเมืองอย่างแน่นอนแต่ความเป็นเพื่อนก็ยังมีการพูดคุยกันตามปกติซึ่งหลังเกษียณแล้วก็ยังคงช่วยงานกองทัพตามที่กองทัพเห็นสมควรว่าตนสามารถช่วยเหลืองานด้านใดได้โดยทางผู้บัญชาการทหารบกท่านก็จะให้มานั่งเป็นที่ปรึกษาและท่านเลขาสถาบันพระปกเกล้าได้เชิญให้ไปเป็นที่ปรึกษาและผู้อำนวยการหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุขสถาบันพระปกเกล้าและที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ค่ะมีพรรคการเมืองมาทาบทามอยู่หลายพรรคแต่ผมก็ขอยืนยันคำเดิมว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวทางการเมืองเป็นคำที่พลโทบุญสินพาดกลางกล่าวค่ะ ที่ปรึกษาสภาวิศวกรรมเผยภาพรวมภารกิจกู้ถนนทรุดรวดเร็วตามแผนคาดเทคอนกรีตเสร็จวันนี้เพิ่มความแข็งแรงสน.สามเสนวันนี้ 26 กันยายน 2568 นายธเนศ วีรศิริที่ปรึกษาสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงแนวทางการปฏิบัติภารกิจปิดหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการทรุดตัวของดินบริเวณจุดการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้ช่วงสัญญาณที่ 1 ด้านหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลว่าตั้งแต่เมื่อช่วงเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าที่ได้ทยอยเทคอนกรีต 1,000 ลูกบาศก์เมตรลงไปในหลุมเพื่อปรับระดับพื้นให้สูงขึ้นมาเป็นฐานประมาณ 2 เมตรหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เทคอนกรีตลงไปอุดรูรั่วป้องกันการเคลื่อนตัวของดินแล้วซึ่งแม้จะมีคอนกรีตบางส่วนไหลเข้าไปตามช่องอุโมงค์ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะถือว่าเป็นการไปบล็อกน้ำไม่ให้ไหลเข้าอุโมงค์ค่ะส่วนภาพรวมของการทำงานเจ้าที่ในเบื้องต้นเป็นไปตามแผนและรวดเร็วคาดว่าภายในวันนี้จะสามารถเทคอนกรีตได้แล้วเสร็จจากนั้นรอให้แห้งประมาณ 30 นาทีก็จะสามารถวางกระสอบทรายและถมดินให้สูงเสมอหรือใกล้เคียงระดับดินที่อยู่ใต้ท้องอาคารสถานีตำรวจนครบาลสน.สามเสนได้ซึ่งก็จะส่งผลให้ตัวอาคารมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยมากขึ้นนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนเครื่องวัดความลาดเอียงของตัวอาคารจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเครื่องมือจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำเครื่องเก็บรายละเอียดภูมิประเทศด้วยแสงเลเซอร์แบบอัตโนมัติความละเอียดสูงหรือ 3D สแกนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาติดตั้งในพื้นที่ด้วย ซึ่งจะทำให้เห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบชัดเจนมากขึ้นรวมถึงเห็นความลาดเอียงและการทรุดตัวของอาคารส่วนที่มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครในเบื้องต้นเจ้าที่ได้มีการเตรียมแนวทางป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในหลุมเรียบร้อยแล้วโดยจะใช้กระสอบทรายวางเบี่ยงทางน้ำให้ไหลไปทางทิศทางอื่นแทนส่วนสิ่งที่น่ากังวลในตอนนี้คือตัวอาคารสน.สามเสนซึ่งมีสายไฟยาวประมาณ 12-15 เมตรดึงรั้งตัวอาคารอยู่ทั้งสองฝั่งบริเวณรอยร้าวที่บริเวณฐานรากจึงจำเป็นต้องใช้เทคนิคทำให้หย่อนก่อนตัดสายไฟออกเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพราะหากตัดในทันทีก็จะเสี่ยงเกิดแรงดีดที่ไปส่งผลกระทบกับตัวอาคารได้จึงต้องมีการดึงรั้งสายไฟไว้ก่อนจะตัดทั้งชุดค่ะเพราะจะทำให้เกิดการสะบัดและต้องรีบแก้ไขก่อนที่ฝนจะตกลงมาทั้งนี้ผู้สื่อข่าวยังรายงานว่าคุณมงคลกิจอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะได้ลงสำรวจความเสียหายบริเวณที่เกิดเหตุบริเวณวชิรพยาบาลและสถานีตำรวจนครบาลสามเสนโดยคุณมงคลกิจระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเห็นว่าเป็นเหตุที่สามารถอยู่ในวิสัยที่ควบคุมได้ตามหลักวิชาวิศวกรรมเนื่องจากโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าในพื้นที่อื่นๆมีความอ่อนไหวในเรื่องของโครงสร้างดินเช่นย่านเยาวราชพื้นที่ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาย่านโรงพยาบาลศิริราชเป็นต้นทำไมถึงไม่มีปัญหาแบบที่เห็นอยู่ในขณะนี้ทำให้ตนตัดสินใจที่จะแจ้งความต่อสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสามเสนเพื่อให้ผู้บริหารรฟม.บริษัทรับเหมาในการก่อสร้างและผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดในทางแพ่งและทางอาญาเพราะในกรณีนี้ถือได้ว่าเข้าข่ายการกระทำการประมาทเลินเล่อในทางอาญาและเป็นการละเมิดในทางแพ่งทำให้ประชาชนผู้สัญจรไปมาโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เข้ารับบริการผู้ที่ต้องมีกิจธุระจำเป็นต้องแจ้งความในพื้นที่เขตที่ต้องรับผิดชอบของสน.สามเสนซึ่งไม่ได้รับความสะดวกตามปกติภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ หนุ่มเมียนมาดับปริศนาลอยเกยหาดพัทยาพบเอกสารเตรียมสมัครงานทิ้งบนหาดทรายสวสอบสวนสภ.เมืองพัทยารับแจ้งเหตุพบศพคนเสียชีวิตลอยเกยชายหาดพัทยาที่เกิดเหตุเป็นชายหาดพัทยาฝั่งตรงข้ามซอยเลียบชายหาดพัทยา 13 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงได้รายงานไปที่ผู้บังคับบัญชาก่อนประสานเจ้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่อื่นๆของเมืองพัทยาเข้าไปตรวจสอบซึ่งที่เกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากยืนมุงเฝ้าเกาะติดตามสถานการณ์โดยเจ้าที่กู้ภัยได้เคลื่อนย้ายนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นจากน้ำทะเลมาบนหาดทรายอยู่ในสภาพศพไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลคาดว่าเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า 7 ชั่วโมงภายหลังทราบอายุ 34 ปีสัญชาติเมียนมาเจ้าที่ตำรวจกั้นพื้นที่ห้ามไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าใกล้พร้อมกับใช้ผ้าขาวคลุมร่างของผู้เสียชีวิตไว้ หลังจากตรวจสอบยังไม่พบบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดค่ะพบเพียงเอกสารคล้ายเตรียมมาสมัครงานซึ่งหลังจากสอบถามนายสุทธิพงศ์อายุ 38 ปีคนรู้จักกับผู้ตายเปิดเผยว่าเพิ่งรู้จักกับผู้เสียชีวิตได้เพียง 2 วันและเคยดื่มสังสรรค์กันที่ชายหาดโดยผู้เสียชีวิตเคยอ้างว่าเป็นชาวสิงคโปร์กระทั่งในวันเกิดเหตุเวลา 16 นาฬิกาผู้เสียชีวิตได้นั่งดื่มอยู่ที่ชายหาดก่อนที่จะเดินลงไปในน้ำตนไม่ได้เอะใจอะไรและคิดว่าอีกฝ่ายคงกลับที่พักไปแล้วจนกระทั่งมาทราบภายหลังว่าพบศพลอยน้ำเบื้องต้นพันตำรวจโทสุธีรพันธ์สวสอบสวนสภ.เมืองพัทยาเจ้าของคดีได้มอบหมายให้เจ้าที่กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งไปตรวจชันสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ